ครับวันนี้ในนามของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับ จากกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เราได้นำกำลังส่วนหนึ่งลงมาทำกิจกรรมจิตอาสาคงเริ่มต้นจากการที่ เราได้ ไปพบนะครับน้องซึ่งเป็นผู้เสียหายหรือเป็นเหยื่อจากคดีค้ามนุษย์ แล้วก็ทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ยจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ได้ติดตามลงมาเยี่ยมที่บ้าน ก็พบว่าที่บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่สภาพที่ ต้องเรียกว่าชาวบ้านบอกว่าสภาพที่ไม่เป็นบ้านเลยนะครับด้วยความรู้สึกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหดหู่ใจนะครับแล้วก็เห็นใจกับน้องผู้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้เสียหาย ก็เลยรวมกำลังครับรวมใจกันโดย ท่านผู้บังคับการพลตำรวจตรีวรวัฒน์วัฒนครบัญชาครับได้อนุมัติให้ กองกำกับการหนึ่งกองกำกับการห้าและกองกำกับการหกที่ร่วมกันทำงานนะครับ ที่ช่วยเหลือน้องเขาออกมาเนี่ยมาช่วยกันซ่อมแซมและก็สร้างบ้านขึ้นมาให้ใหม่เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ทั้งหมดเราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องในชุมชนที่ตำบลทุ่งคอกแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนายกอบตนะครับแล้วก็ท่านปลัดอาวุโส รวมถึงทางคุณหมอนะครับที่อยู่ที่สถานีอนามัย ประจำตำบลแห่งนี้แล้วก็ทุกส่วนราชการครับได้ให้ความร่วมมือซึ่งเป็น กำลังใจที่ดีมากให้กับน้องๆนะครับและก็ที่สำคัญคือกำลังของจิตอาสาในชุมชนแห่งนี้มาร่วมกันมากมายในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เองก็รู้สึกชื่นใจครับดีใจครับที่เห็นความรักความสามัคคีของพี่น้องในชุมชนแห่งนี้ที่จะมาช่วยกันให้กำลังใจให้กับน้องที่ตกเป็นเหยื่อคดีค้ามนุษย์และก็วันนี้สิ่งที่เรายินดีและก็ดีใจที่สุดก็คือน้องให้กันให้สัญญากับ พวกเราทุกๆคนนะครับว่าน้องเนี่ยจะเป็นคนดีของสังคมและน้องก็บอกว่าน้องจะตอบแทน ความดีแห่งนี้นะครับ น้องจะตอบแทนความดีนี้ให้กับชุมชนหมู่บ้านและก็สังคมประเทศชาติต่อไปโดยจะมี คุณลุงคุณป้าคุณอานะครับและก็คุณตาคุณยายทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นสักขีพยานในวันนี้เนี่ยจะร่วมกันเป็นกำลังใจและก็จะช่วยกันดูแลน้องๆนะครับหากน้องประพฤติตัวไม่ดีก็จะจะแจ้งเตือนและก็ส่งข่าวให้กับพี่ๆคุณลุง ตำรวจปคมได้รับทราบเพื่อที่ได้ลงมาเยี่ยม อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เป็นกำลังใจนะครับน้องๆได้ให้สัญญากับพวกเราไว้อย่างนี้ก็เป็นที่ชื่นใจครับ